อยากทราบว่ามีอะไรกับแฟนด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากันอืม
จะมีเพศสัมพันธ์ด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย ปรึกษาแฟนนะคะ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์ด้านหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยม ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าการฝ่าฝืนไม่พร้อมก็เรียกว่าการข่มขืนนะคะ
อืม
ยิ่งด้านหลังนี่ไม่ได้มีคนชอบทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นรสนิยม และฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ บางคนก็มีการเจ็บปวดหรือไม่ชอบใจนะคะ อันนี้ก็ต้องคุยกัน
อืม
ถามว่า อันไหนดีกว่า มันเป็นรสนิยมค่ะ
อันไหนดีกว่าอันไหนเสียวกว่า
ใช่ๆมันเป็นรสนิยมค่ะน้องต่างเนาะ
ค่ะ
ว่าบางคนก็รังเกียจเรื่องของอึหรือกลัวไม่สะอาดนะคะ
อืม ค่ะ
บางคนก็ชอบแต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็ถ้า หญิงกับชายก็ส่วนใหญ่ก็ด้านหน้า บางคนก็จะด้านหลังก็มีเหมือนกันงานวิจัยก็บอกว่ามีด้านหลังเท่าไหร่นะคะ
อืม
ก็ไม่ได้ 100% นะคะ อาจจะเกิน 50% แต่ลองบางคนก็จะไม่ทำอีกนะคะ รู้สึกว่า
อืม
ไม่สะดวกสบายและฝ่ายหญิงบางทีไม่ถึงจุดสุดยอดจากด้านหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สรุปว่าจะด้านหลังด้านหน้าก็คุยกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยต้องระวังการติดเชื้อ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ด้านหลังเนี่ยเขาจะสวนล้างให้สะอาดก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ใช้ น้ำยาหล่อลื่นนะคะ ชนิดซิลิโคนขึ้นหนักเหนียวนะคะ แล้วก็นุ่ม
อืม
เพื่อช่วยหล่อลื่นทวารหนัก ระวังหูรูดฉีกขาดนะคะหูรูดฉีกขาด
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะเป็นช่องทางที่ไม่ใช่ช่องทางปกติ
ค่ะ
ปัญหาของลำไส้น้องต่างมันจะบาง นะคะกว่าช่องคลอดเยอะในกรณีที่เป็นหญิงรักชายนะคะ
อ๋อ อืม
ตอนนี้นะถ้ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก ต้องระวังว่าเยื่อบุทวารหนักฉีกขาด
อืม ค่ะ
คือมีคนพิเรนพิเรน นะคะ เช่น นะคะ ให้ สัตว์มาร่วมรักตัวเองทางทวารหนัก
อ๋อ
อันนี้ตายนะคะ ลำไส้ฉีกขาด
ค่ะ อืม
หรือมีคนนึงเนี่ยคิดเพี้ยนเพี้ยน เอาลมอัดเข้าไปในทวารหนักตัวเอง ลมจากที่สูบรถเนี่ยค่ะ
ค่ะ โอ้
ไส้แตกนะคะ ตายค่ะ ฉะนั้น
อืม
อย่าคิดพิเรนนะคะ แล้วก็เรื่องจะมีเพศสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยคุยกันก่อน แล้วก็ระมัดระวังความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ